Test หนึ่ง test สอง test สาม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เออ ถ้าหากทุกคนได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือเสียงคีย์บอร์ดผมเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ หูฟังมันดัง เพราะว่าก็ไปได้หูฟังใหม่มานะ เออ ไม่ได้ซื้อหรอกไปขอเข้ามา <laughs> โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IKKYU GOG นะครับ ไม่ได้เจอกันมานาน ขอโทษที่หายไปนานนะครับผม ช่องอาจจะถูกทิ้งร้างไปสักเดือนได้แล้วมั้ง นะครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว แล้วก็อย่ามัวรอช้ากันเลยครับ เราไปเล่นกันเลย อาจจะไม่มีอะไรพูดนะ เพราะ ไม่รู้สิ ไม่ได้อัดคลิปนาน มันรู้สึกเกร็งๆยังไงก็ไม่รู้ โอเคนะครับ mod ที่เราจะไปเล่นกันนะ ก็คือ mod ของเซอร์โนนะครับ เพลงแรก มันก็มีเพลงเดียวนั่นแหละ โอเคนะครับเซอร์โน เพลงชิรูมิรุ รูนาสติก ด่านของเซอร์โนเลยนะฮะ โอเคครับผมไป ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงกันไหม ผมพยายามที่จะให้ทุกคนได้ยินเสียงเพลงกันนะ เพราะว่าตอนผมใส่หูฟังเล่นเกมเนี่ย ผมอยากให้มันได้ไมค์ชัดๆ มันก็เลยต้องเป็นต้องแบบผมเลยไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงเพลง ผมเลยพยายามที่จะเอาแบบหูฟังที่มันมีอันนี้เอาเพลงออกมานะ ผม เปิดหูฟังให้ดังที่สุดแล้วนะเท่าเท่าที่ทำได้แล้วตอนนี้ เออพลาด แม่พลาดไปตัวหนึ่งสองตัวเลย ตีตีตีรูมิรูดันตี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  เอ้ยแหลก จบแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเพลงดีกันไหมนะ แต่ก็เดี๋ยวถอดหูฟังก่อน <coughs> เพราะยังไงผมก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงอยู่แล้วนะครับ พยายามที่จะให้หูฟังเนี่ยแหละได้ยินนะ โอเคนะครับ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ใกล้ๆคีย์บอร์ดเลย โอเคนะครับ มา รอไป ทำไมผมถึงไม่เข้าเซิร์ฟวี เพราะผมอยากปั๊มคะแนนนะฮะ อืม Demon Style ไม่เอา ผมจะเอา Pumpkin Pie นะครับ นี่เลย เพลงนี้เลยนะครับ มันมากๆ ไม่รู้มีด่านของมันไหมนะ ถ้าไม่มีผมก็จะใช้ด่านของ อันนี้แล้วกันนะ มันดูมืดมนดี มันเข้ากับเพลงดี เพลงมันก็ไม่ได้สดใสอะไรนะ มันก็วืด เสียงคีย์บอร์ดนี่เข้าหูฟังเต็มๆเลย ส่วนเสียงผมนี่น่าจะเบานะ ตอนนี้ก็น่าจะพูดดังได้แล้ว ความสดใสจะเริ่มกลับมา เออ โอเค ต้องขยับคีย์บอร์ดออกห่างนิดนึงนะ ไม่งั้นเสียงคีย์บอร์ดเข้าเต็มๆ ไม่ได้ยินเสียงเพลงแน่ โอ้ ยี่ โอ้ มาวะพากันสี่ตัว ไม่นะ ไม่น่าพลาดเลย อู้ โอ้แหลกแหลกแหลก เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงเพลงให้มันดังกว่านี้นะ เผื่อหูฟังผมมันจะได้แบบได้ยินมากขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนนะ เดี๋ยวแต่ต้องเล่นจบเพลงนี้ก่อน ต้องเช็คเสียงได้ อื้อ อู้ ว้าวแหลกแหลกแหลก ทำไมตอนเล่นไม่แหลก ทำไมตอนอัดคลิปมันต้องแหลกด้วยไม่เข้าใจ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยฟังจังหวะไม่ได้ด้วยดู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  โอเคนะครับผมเพลงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะลูกศรก็เรียกได้ว่ายากใช้ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปเล่นโหมดเพลงของ Explosion ของทิกกี้ในโหมดของลูกศรไฟให้ดูนะครับผม แต่ขออนุญาตอยู่ฝั่ง Boyfriend นะ ฝั่งบอสนี่ท่าทางน่าจะกดกันมือหักแน่นอนนะฮะโอเคไปเลยอยู่ฝั่ง Boyfriend นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเพิ่มเสียงเลยนะ ปืด โอเคเสียงน่าจะสุดแล้ว บื้อหาแป๊บ สักครู่นะฮะ โอเคเจอแล้วทิกกี้ Explosion ไปเลย ไม่ใช่ด่านทิกกี้ด้วย ถ้าเลือกได้ก็คงต้องเลือก ไป เอ้าจัสคาต้ามาจากไหน เฮ้ย เดี๋ยวคุณตังคุณตังรู้ไหมว่าคุณตังกำลังอยู่ในคลิปผม คุณตังไม่นะ ไม่นะคุณตังคุณตังยังไม่รู้ว่าผมนั้นถ่ายคลิปอยู่ อ้าวลืมเปิดโหมดลูกศรสีแดงชิบหายละ โอเคไม่เป็นไร ดูดีตอนนี้ดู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  เออ เออ โอ้ไม่นะคุณตังคุณตังจะมารังแกผมแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้พลาดห้าเลยไม่นะ พลาดเจ็ดจนได้ไม่นะ งั้นอย่างนี้ผมก็อดเช็ดนะสิเพราะมันไม่หกอ่ะมันไม่หกมันก็เลยอดเช็ด นี่เป็นไงมุกฮาไหมล่ะโอ้โหมุกฮาไหม อ้วกพลาดสิบ คะแนนตามตื้นคุณตังมาแบบติดไม่ติดก็ไม่รู้ล่ะ ตา ตู อู้ปิดประตูซะดังเลย ติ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 ระติระตุระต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 ะระตะระตุระ ตาตะระติตะตะตุตา
แหกปากเรียกแม่งเท่าไหร่ก็ไม่
ตะตะตะระตะระ
เรียกคนขาย
ตะระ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 ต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 ะ
เอ้า ว่าจะเอา นี่มาลองไม่ได้เอาเข้ามา
อู้ชิตพลาดสิบสามเลยนะ อู้ อู้ อู้ไม่ได้เล่น Explosion มานาน แล้วก็แหลกด้วยพลังแหลกนี่มันอะไรกัน โอเค ห้าสิบเก้ายังไม่ถึงยี่สิบไม่เหมือนครั้งก่อนแฮะ เดี๋ยว What the heck เดี๋ยวนะคุณตังคุณตังวิ่งไปตรงนั้นได้ไง
งานปุ๊บกดช่วงเดียวปั๊บเลย
ทั้งทั้งที่คุณเพิ่งอยู่ตรงนี้อะไรวะ อันว่าเดี๋ยวผมจะเล่น Explosion อีกรอบนะครับแต่เล่นแค่ครึ่งเพลงนะเดี๋ยวที่เหลือให้ทุกคนไปดูเอง เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนะ ปิด การเปิดมองแมป โอเคครับผมไปกันเลยรีบเลือก Explosion แล้วก็ไปกันเลย ยี่ โอเคนะครับผมเล่นเพลงนี้จบก็ปิดคลิปแล้วนะ มา เพลงปกติก็แทบจะพลาดเยอะอยู่แล้ว ถ้าหากเสริมลูกศรสีแดงเข้ามานี่น่าจะเอ่อ แพ้แน่ๆนั่นๆลูกศรสีแดงมาแล้ว ยี่มาแล้ว รู้สึกลนโอ้โหพลาดสอง เป็นไปได้ไง ยี่ โอ้ยแหลก เฮ้ยหกหกหกได้เช็ดแล้วเย่ พลาดหกได้เช็ดแล้วทุกคนเราได้เช็ดแล้วนะไม่ได้พลาดเจ็ดเราเราเราเลยไม่ได้เช็ดเลยนะกันนะนะ อู้ ผมจะเผลอกดลูกศรสีแดงไม่ได้ ต้อง safety ไว้พลาดสิบสี่แล้ว ไม่นะพลาดเยอะเหลือเกิน เออผมอยากกลับไปแก้มือใน mod ทิกกี้แบบ mod ของมันจริงๆอะนะ ที่ตอนนั้นผมเคยแพ้ให้กับเพลงนี้หลายต่อหลายรอบ หวังว่าลูกศรของใน mod จริงเนี่ย ลูกศรแดงมันจะไม่มาเยอะนะ ถ้ามาเยอะนี่ผมคงตายสีแงแก่แน่ อู้ พลาดสิบหกแล้วอ่ะพลาดสิบเก้าพลาดยี่สิบแน่เลย ถึงยี่สิบแน่ๆ อือหือ ลูกศรแดงมากันใหญ่ ผมว่าถ้าหากอัปเดตหน้ามาเรื่อยๆนี่ก็น่าจะอัปเดตลูกศรพวกลูกศรพิษของ mod อื่นมานะ เออโอเคตายครับ ผมไม่ควรกดตรงนั้นน่ะ โอเคนะครับ ทุกคนก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ ก็คงไม่เล่นต่อละให้ทุกคนไปเล่นกันเอาเอง แล้วก็ท่าทางนะครับ ก็สามารถเช็คมาได้ที่ตรงร้านค้านะครับ จะมีร้านค้า แล้วก็มีท่าทางใหม่เด้งขึ้นมาเป็นอันบนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าท่าทางไหนมาใหม่ แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเลื่อนหาเอาเองนะ สะดวกสบายมากขึ้น โอเค แล้วก็ ถ้าอะไรก็อัปเดตมานะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะ แล้วก็ตอนนี้พยายามเก็บซื้อท่าทุกท่าอยู่ แต่ส่วนท่าไหนที่มันไม่เท่ก็ไม่ซื้อแล้วกันนะ <laughs> โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วน mod เก่าๆก็ไปหาไล่ดูกันเอาเองตามช่องของผู้พัฒนานะครับผม ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ของช่องผู้พัฒนาเกมแมปแมปนี้ไว้ให้ได้ล่างด้านล่าง description นะผมก็ สามารถไปติดตามและดูการอัปเดตได้ ส่วนใหญ่นะ ผมเห็นอัปเดตขึ้นมาทีไรนะ แล้วผมก็เข้ามานั่งเล่นเกมนี้รอ แล้วมันก็จะอัปเดตกลางคันเลยทำให้ผมรู้สึกว้าวมากๆ ทุกคนก็สามารถไปไล่ดูกันได้ และก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็ว อาจจะเป็นเดือนหน้า บ๊ายบายครับ